เดือดเดือดแล้ว เออ เนี่ยเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง สิหมก ไปไหมไป แต่ว่ามันน่าจะไม่แน่ว่า เดี๋ยว อันนี้เขาไม่มาขายบ่
ไม่มี
เอ้า มันกี่โมงแล้วเนี่ย
3 โมง
โอ้ย 3 โมงยังไม่อันนี้หรอกหนูว่า
ครึ่ง
รออีกแป๊บหนึ่ง
ปกติมันต้องมากัน
เออ หาเก็บอะไรดี ลูกโดดบ่ ผักอีตู่ลูกโดดเนาะ เอาตะไคร้ก่อน
ถ้าไม่มีผมก็จะไปซื้อวัดโรงเรียนที่มี
มันมีนิดนึง น้านบไหวไปไหวไหมล่ะ ไหวก็ไปซื้อได้ ซื้อมาโลดทั้งนั้นน่ะ เก็บลูกโดดพี่น้อง สิได้แค่แกงหน่อไม้ นี่ เทิงแกงเทิงหมกเด้อพี่น้องเอ้ย ร้อยบักพริกแม่ใหญ่บาดเป็นตะหน่วยใหญ่ๆ งามๆ เบิดเลยต้น สวยงามตามท้องเรื่อง ฮะ <laughs> ยานาง ยานาง บัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ที่โรงงานไม่มีบ่ เนี่ย อุ้ย มางามแต่บักพริกแม่ใหญ่ขอบาดนี่ สิงไข่พร้อมพี่น้อง สิงไข่พร้อม สิงไข่พร้อม เอาไปใส่หมกหน่อไม้ ขาดไม่ได้คือสิงไข่นะพี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวพี่น้อง ใส่มัน เรียบร้อย เรียบร้อย อะไรลูก โอ้ย คุณลูกสาวมาบาดนี่ คุณลูกสาวคะ คุณลูกสาวคะ คุณแม่เอาตะไคร้อยู่ลูก นี่ตะไคร้พี่น้อง จ๊ะเอ๋ พี่ลูกหลานมาอีกมา อุ้ย บักเขือแม่ใหญ่มันคือเหี่ยวแท้ละนี่ เอาก่อน โอ้ มันน้ำท่วมแม่นบ่นี่
ฮัลโหล ป้าเหรอบ่
ซื้อยานางมาแน่
ซื้อยานางมาแน่
เป็นใบก็ได้ เป็นน้ำก็ได้ ซื้อมาแน่
ฮะ เอา ว่าสิให้แวะตลาดบางปะอิน
มาแล้วบ่
บ่มี ไปเบิ่งมาแล้ว
วัดเชียงเลนก็ได้ วัดเชียงเลน แวะวัดเชียงเลนก็ได้
มันบ่มียานาง บ่มีบักเขือ
สิมาแกงหน่อไม้
วัดเชิงเลนวัดเชิงเลน
บักเขือพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อนไหม อ่อนซ้อนบักเขือแม่ใหญ่มันเหี่ยวน้ำท่วมแต่ไปกินเบิดได้นี่เด้อ
ใช่นี่ โอ้ยบ่ได้ยินดอก อันโทรเบอร์เขาโทรบ่ติดว่า
พูน
โทรมา
น่ะ
เสืออย่าง
บักเขือไอ้นี่มันเหี่ยวนะนานกมันเหี่ยวสงสารมันนะเนาะ พ่อใหญ่ก็ไม่ได้เก็บขายมั้งนี่
น้ำท่วมมันบ่จักมันจังได๋
น้ำท่วมแน่ๆเลยเนี่ย